กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง แม่เลี้ยงคนใหม่ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเหตุใดถึงพูดคำว่าแม่เลี้ยงเนาะพี่น้อง อ่า อันนี้ก็เป็นเกิดจาก ประเด็นที่ทางชาวเน็ต เอฟ ซี หลายคนหลายท่าน จากช่องทางเพจข่าวหลายๆเพจข่าวเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ที่มีในส่วนของ งานมงคลงานสำคัญ เป็นในส่วนของงานหมั้นของทางคุณแพรวพราวกับทางพระเอกนั่นเองพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของจากที่มีภาพถ่ายออกมาเนาะพี่น้องเนาะ มีในส่วนของตาก้านมารับของไหว้ มีในส่วนของญาติมารับของไหว้นั่นเองพี่น้อง แต่ทาง เอฟ ซี ชาวเน็ต กับสอบถามถึง ภรรยาใหม่เมียใหม่ของทางตาก้าน บอกว่าเมียพ่อไม่เห็นมาว่าสันว่า รับของไหว้ ตัวมันยังไม่ยอมรับแม่ใหม่ เสือกจะให้ลูกรับผัวใหม่เป็นพ่อว่าสันว่าพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นเว้าถึงเรื่อง อ่าแม่เลี้ยงทันทีพี่น้อง บอกว่าในส่วนของทางอ่าพ่อพ่อทำไมไม่ให้แม่เลี้ยงมางานตนเองว่าสันว่า การที่เขาเขามาร่วมเป็นชีวิต ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อเจ้าของแล้ว ก็เท่ากับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไหมว่าสันว่า บัดที่ยามพระเอกลิเกให้เขามาร่วมกับครอบครัวทำไมบอกว่าเขาเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เป็นหยังคือให้เขาถ่ายภาพถ่ายเขาเฟรมกับลูกตลอดว่าสันว่า บัดที่เจ้าของคือบ่ยอมให้แม่เลี้ยงเจ้าของมาร่วมงานสำคัญว่าสันว่าพี่น้อง ถึงสิเป็นแค่แม่เลี้ยง แต่เขาก็ดูแลพ่อของตัวเองได้เป็นอย่างดีว่าสันว่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี พูดถกกันในเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในส่วนของทาง เอฟ ซี ทางคุณแพรวพราวก็ไม่พอใจบอกว่าก็คิดได้เนาะบ่แม่นแม่เขาเนาะเขาสิให้มารับไหว้เฮ็ดหยังว่าซั่นว่า เป็นแค่เมียใหม่ของพ่อ เป็นใครก็ไม่ให้มางานหรอกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ชาวเน็ตก็ฟาดกันเดือดพี่น้องบอกว่า ทีตัวเองล่ะทำไมให้ลูกไปยุ่งกับผัวใหม่ตัวเองล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง ลูกเจ้าของกะความรู้สึกเดียวกันกับเจ้าของนั่นล่ะ ตัวเองยังไม่อยากมีแม่เลี้ยง ยังไม่อยากยอมรับแม่เลี้ยงเลยทำไมต้องอยากให้ลูกตัวเองยอมรับพ่อเลี้ยงด้วยว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็บอกว่าอ่าในส่วนของตาก้านนี่คือบ่เอาแม่บ้านมานำเนาะว่าซั่นว่ายายแก้วบ่เห็นมานำจักเทื่อว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้ยายแก้วไปกับตาจังเลยว่าซั่นว่าเวลาตาไปหาหลานหรือว่ามาหาในส่วนของลูกสาวนะพี่น้อง ทาง เอฟ ซี บอกว่าถึงบ่ให้มาในส่วนของเวลาปกติวันสำคัญก็ให้เขามาบ้างว่าซั่นว่า ยังไงเขาก็ถือว่าเป็นเมียของพ่อตัวเองว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอ่าอยากให้ยายแก้วนี่มานำเพราะว่ายายแก้วนี่น่ารักอ่าเบิ่งความสวยงามในชีวิตคู่ของเพิ่นแล้วชีวิตก็ดีขึ้นในส่วนของตาการก็ดูมีความสุขว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเล่าเข้ามาร่วมทางชีวิตกันแล้วอ่ะน่าสิให้ยายได้มาร่วมยินดีด้วยเนาะว่าซั่นว่า แกก็น่ารักอยู่นะ ดูแลตาก้านอาหารการกิน แกก็ทำเก่งว่าซั่นว่าพี่น้อง ในส่วนของ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะถามถึงในส่วนของทางอ่าภรรยาใหม่ของทางตาก้านนั่นเองพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์ถามหาละเพิ่นก็บอกว่าเมียใหม่ไปไหนละตาทำไมไม่ให้แม่ใหม่มาถ่ายรูปกับลูกสาวด้วยว่าซั่นว่า ต่างคนต่างถามถึงเนาะพี่น้องเนาะหลายคนหลายคอมเมนต์เลยล่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าตาก้านคือบ่พายายแก้วคนสวยมานำจ้าว่าซั่นว่า บางคนก็บอกว่าอันมานำบ่ได้ดอกเดี๋ยวสิงำลูกสาวว่าซั่นว่าเพราะว่าแม่เลี้ยงงามกว่าลูกสาวว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะอ่าในส่วนของทาง เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็บอกว่าจังใดก็ควรให้ไปในส่วนของแม่เลี้ยงเนี่ยก็คือต้องห่วงความรู้สึกพ่อเจ้าของนำว่าซั่นว่า ขนาดตัวเองยังเอาผัวใหม่ยังอยากให้ลูกรักผัวใหม่ตัวเองว่าซั่นว่า ให้ลูกเรียกป่าปี พ่อมีเมียใหม่ก็ต้องให้เกียรติพ่อด้วยว่าซั่นว่าอ่าก็คือบอกว่าให้เกียรติเมียใหม่นำว่าซั่นว่ายังไงก็มีคนดูแลพ่อแทนตัวเองว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็มีคอมเมนต์ของทาง เอฟ ซี บางท่านก็เข้าไปฟาดเดือดนะบอกว่าบ่ต้องไปแต่งชีวิตคนอื่นว่าซั่นว่า บอกว่าพากันดูแลเจ้าของให้ดีพอว่าซั่นว่าอย่าไปยากกับคนอื่นว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางแพรวพราวไม่พอใจเนาะพี่น้องเนาะที่ทางอ่าคอมเมนต์บอกให้ทางตาการนี่พาเมียใหม่มางานของทางคุณแพรวพราวนั่นเองพี่น้อง เอฟ ซี แพรวพราวบอกว่าอย่ามาแต่งว่าซั่นว่า แต่ในส่วนของบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าทางแพรวพราวอาจจะบอกให้มาก็ได้ แต่ในส่วนของทางแม่เลี้ยงเขาอาจจะไม่สะดวกใจหรือเปล่าว่าซั่นว่า บางคนบางท่านก็บอกว่ารอท่าเบิ่งตอนงานแต่งว่าซั่นว่า เขาอาจจะมาก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องพี่น้องคิดเห็นกันจังใดเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงใดเด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า